สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ ตอนนี้ก็เป็นตลาดนัดเย็นวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เรามาถึงเลย ก็ยังดีหน่อยนะเพื่อนๆที่ยังมีศาลา เราก็เข้าที่ศาลาขายกับเพื่อนๆแม่ค้าที่บ้านนี้ด้วยแหละ ตรงนี้ศาลากว้างเพื่อนๆของที่เราเตรียมมา เราเตรียมมาเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆกะจะขายบรรยากาศดีๆเนาะ นี่เราก็อยู่ตรงหน้าศาลานั่นร้านของเราตากฝนอยู่ตรงนั้นแหละ ค่าตลาดที่นี่ดีหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่แพงห้าบาท แล้วก็ขายพอให้ได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าวพอแล้วแหละเพื่อนๆวันนี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะ คนก็เดินน้อยๆแต่ก็ยังดีเวลาที่เดินมาแล้วก็ยังแวะซื้อของเรากลับบ้านไปด้วย วันนี้เราก็ลงสองร้านเช่นเคย ส่วนไฟจ้างเราก็ไปตลาดก็ฝนตกเหมือนกันเพื่อน
ไกลไกล ไกลเด้อ
ๆรวมกันแล้วสองคนนี้ไม่ถึงพันบาทเลยนะเพื่อนๆเมื่อวานเนี่ย
ไกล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 
นี้ก็ต้องลุ้นกันวันอังคารเนี่ย นี่
ไกลไกล
<laughs> คนไม่เดินเลย มีแต่หมาน้อยนี่แหละ นั่งอยู่เป็นเพื่อนเนี่ย เนี่ย แม่ค้าก็ไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ ปกติเขาก็จะขายรอบเช้ากัน เนี่ย ปกติเราจะนั่งอยู่ข้างหน้าคนเดียว รถก็จะจอดตรงนี้เต็มหมด แต่วันนี้ฝนตกเนาะ เราก็จะต้องทำใจกันค่ะ นี่ปากเราก็หมดแล้วนะเพื่อนๆ นี่ไฟฉายของเราก็กลับมาแล้ว ไฟฉายของเราขายได้ร้อยเดียวฝนตกกลับมา เนี่ยจะเลิกแล้วเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ฝนเนี่ยตกได้ตกดีวันนี้วันอังคารจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่นัดหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สู้ๆกันไปค่ะเพื่อน